สวัสดีนะครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปที่ 25 ก็คลิปนี้จะเป็นการปั้นการ์ตูนนะครับ จากเรื่องหมัดเทพเจ้าดาวเหนือนะครับ เป็นปั้นตัวเอกของเรื่องก็คือตัวเค็นชิโร่นะครับ อัตราส่วนนี่ก็อยู่ที่ประมาณ1:4นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ขึ้นต้นแบบด้วยดินน้ำมัน แล้วก็ทำการหล่อหรือถอดแม่พิมพ์ ในส่วนของการจัดท่าทางเนี่ย ก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะครับ คือ ให้ซื้อ โมเดลชิ้นเล็กๆเนี่ย ชิ้นไม่ใหญ่นะครับ เล็กๆเอง แต่ว่ามันสามารถไว้จัดท่าทางเอาไว้เขียนรูปหรือว่าเอาไว้ ทำเป็นงานปั้นได้นะครับ มีขายกันเกลอทั่วไปใน Shopee Lazada มีหลายราคาลองเข้าไปเลือกดูนะครับ ถ้ามีหุ่นตัวนี้มันก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็สามารถดูโดยส่วนรวมได้ แล้วก็ สามารถที่จะแบบปั้นตามกล้ามเนื้อต่างๆได้เป็นบางส่วนนะครับ แต่ก็ต้องอาศัยความเข้าใจด้วยนะ ตรงเนี้ย เราก็ขึ้นโครงลวดเป็นโครงเหล็กเหมือนเดิมนะครับ ส่วนเรื่องการขึ้นโครงอะไรเนี่ยผมก็ จะไม่ถ่ายให้ดูแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีในคลิปเก่าๆเพื่อนๆก็ลองหาดูนะครับ ว่าวิธีการขึ้นโครงแบบนี้ทำยังไงนะ ผมมีแยกเป็นหมวดหมู่ไว้ ก็ให้เพื่อนๆลองเข้าไปค้นดูนะครับ ผมก็จะข้ามขั้นตอนการทำโครงไปเลย ก็คือเป็นทำออกมาเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้แล้วนะครับ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ 45 เซน ความสูงอยู่ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวส่วนรูปลักษณ์ก็ เพื่อนๆก็ถ่าย เอกสารนะฮะเยอะๆหน่อยเนาะ เป็นแบบว่า คือพยายามถ่ายเอกสารให้ได้ความสูงเท่าที่เราปั้นนะ มันก็จะทำให้เราจะวัดหรือจะอะไรแบบเนี่ยมันก็จะง่ายนะ ง่ายขึ้นเยอะ อ๋อ อีกอย่างนะครับ ส่วนตัวเนี้ย ถ้าเราจัดท่าทางแบบนี้ไว้แล้วเนี่ยนะ ก็พยายามให้มันคงเดิมในท่านี้นะครับ เพื่อไม่อยากให้มันขยับ เพราะว่าเราต้องใช้งานตลอดนะ ในการนั่นเพื่อดูหมุนดูทุกด้านนะ เวลาปั้นเราจะต้องหมุนดูทุกส่วนนะฮะ ว่าเวลาขยายอ่ะ มันจะได้ ง่ายนะ ถ้าเกิดมันขยับไปขยับมาเนี่ย เดี๋ยวก็มันไม่ได้เรื่องเนาะพอเราจัดได้ท่าทางแล้วล็อกให้เนี่ย ผมใช้ลวดล็อกเลยนะ ล็อกให้ดีๆนะ แล้วก็มาเอาไอ้เนี่ย เอากาวนะ กาวยิง เพื่อให้มันกาวยิงลวดอะนะ ให้มันพันกันเนี่ยอยู่ นะ มันก็จะอยู่นิ่งเลย ตอนปั้นเราก็ปั้น ผมก็จัดปั้นแบบตรงๆไปก่อนนะครับ ตัวเองจะปั้นเป็นลักษณะทรงตรงๆไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมา ดัดท่าเอา มันจะได้แบบ สัดส่วนต่างๆอะไรพวกนี้มันก็จะไม่เพี้ยนนะครับ มันจะได้สัดส่วน ที่ค่อนข้างจะ แน่นอน คือถ้าเราปั้นเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยมันมีอาการย่อมีแบบ งอมีอะไรเงี้ย ใช่ไหมมันก็ ถ้าเราปั้นไม่ดีเราไม่นั่นนะมันก็จะสัดส่วนมันอาจจะเพี้ยนได้นะ ดังนั้นเราก็ปั้นเป็นตรงๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็เว้นข้อต่อไว้ข้อต่อที่จะดัดนะฮะ มันก็ พอได้สัดส่วนที่นั่นเราก็มาดัดมันก็จะได้ตามที่เราต้องการ แล้วปั้นก็พยายามดูข้างไปด้วยนะครับ ดูด้านข้างไปด้วย ว่ามันออกมามากเกินไปไหมมันยังไงนะ ในขั้นตอนนี้เราสามารถที่จะดัดได้ตลอดเวลานะ อย่างที่เคยสอนไว้นะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วมาที่ผ่านมา ก็ลักษณะทำตามนั้นแหละครับวัดตามรูปแล้วก็มาทาบมาวัด กับหุ่น ผมเองก็บางครั้งก็วัดนะครับไม่ใช่ว่าไม่วัด ยังไงก็แต่ตอนนี้ปั้นไปก่อน พอถึงจุดหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยมาวัด การมาร์กการแบ่ง สัดส่วนหน้าอกอะไรเงี้ยเรา ตรงกลางเส้นกลางเหมือนเดิมนะเหมือนที่ผมปั้นพวก portrait พวกอะไรพวกเนี้ยปั้น figure เหมือนกันยังไงก็ต้องมีเส้นกลาง ทุกอย่างนะทุกชนิดต้องมีเส้นกลางกึ่งกลาง การทำงานเนี่ยเราก็ต้องวัดอยู่ตลอดเวลานะครับ วัดจากรูปถ่ายซีร็อกที่เรา ขยายเท่าแบบนะครับ ค่อยๆเพิ่มนะครับไม่ต้องรีบ เพิ่มไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเว้นข้อต่อ พวกข้อต่อเพื่อเวลาเราพับเนี่ยจัดท่าทางเนี่ยมันจะได้ง่ายนะ ตอนนี้เรากำหนดทิศทางความสูงให้แน่นอนก่อน ว่าควรจะสูงประมาณไหนขนาดไหนนะ ไม่ว่าจะเป็นงานการ์ตูนหรืองานเหมือนจริง สำคัญนะครับซีกซ้ายซีกขวาต้องใกล้เคียงกันหรือเท่ากัน ผมจะกำหนดขีดนะ คือเอาหุ่นเนี่ยไปทาบกับแบบที่เราขยายเท่า หุ่นจริงอะนะ แล้วเราก็ขีดกำหนดว่าไหนคือ ข้อต่อต่างๆอะไรพวกนี้นะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยเช่นข้อศอกอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถทาบแล้วนั่นได้ก็จะได้การวัดมันก็จะง่ายขึ้นนะ ยังไม่ต้องไปใส่กล้ามเนื้ออะไรนะ เอาเป็นแค่ เป็นฟอร์มง่ายๆไปก่อน งานการ์ตูนเป็นงานที่ มันมี over นะครับ ยืดแขนยืดขา ทำให้กล้ามเนื้อใหญ่โต อันนี้มันเป็นงาน over ได้นะ มันไม่เหมือนงานเหมือนจริง ที่จะต้อง fix ตายตัว เรามาดูข้างกัน เปรียบข้างว่าข้าง ควรจะเป็นลักษณะยังไง ปั้นคล้ายๆคนใส่กางเกงในอะเนาะ ตรงข้อต่อตรงเนี้ยเราอย่าไปติดมัน เพราะเดี๋ยวเราต้องจัดท่าทางใช่ไหม มันได้จัดง่าย ก็แบ่งนะ ครับ ก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ใส่โครง เริ่มมี ความเป็น สมบูรณ์แบบขึ้นมานิดนึง อาจจะมีภาพถ่ายด้านข้างครับ ที่หลอกให้ขยาย ใหญ่เท่านี้นะแล้วดูเส้นดิ่งว่ามันตรงไหนมันยื่นออกมาตรงไหนมันควรจะหดเข้าไป ว่าส่วนไหนที่มัน อย่างหลังเนี่ยมันควรจะออกมาแค่ไหนก้นออกมาแค่ไหนนะ เนี่ยต้องไล่ดูด้วยแล้วก็ต้องดูประกอบกับข้างหน้าด้วยนะครับ คือคุณต้องดูทุกมุมอ่ะ คือจะปั้นแต่ดูหน้าอย่างเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องดูหลังดูข้างหมดนะครับ อย่างเราเพิ่มข้างนี้เสร็จเราก็ค่อยมาไอ้ข้างนี้เราก็ค่อยมาเพิ่มตามข้างนี้หลังนะ เหมือนเดิมนะครับคอ ยังไม่ต้องไปปั้นกล้ามอะไรนะ ปั้นเป็นกลมๆไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายอ่ะ ปั้นเป็นกลมๆไปก่อน อย่าเพิ่งไป สนใจพวกกล้ามเนื้อคอนะครับเอาไว้ทีหลัง ปั้นเป็นทรงกลมไปก่อนนะฮะ ทรงแบบเหมือนทรงกระบอก หลังตรงนี้ยังไม่ได้นะเนี่ย เดี๋ยวเราก็เสริมเข้าไปนะ พอยิ่งเสริมมากเข้ามากเข้าเนี่ยความงอนแง่นมันจะหายไปนะมันจะเกาะกันเป็น กลุ่มเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรู้เข้าใจด้วยนะฮะเรียนรู้เข้าใจว่ารูปทรงเนี่ยของขาเนี่ยเขาเป็นยังไงด้านหน้าเป็นยังไงด้านข้างเป็นยังไง ก็ในอินเทอร์เน็ตนะฮะถ้าใครไม่ซื้อ หรือจะซื้อหนังสือกายวิภาคมาดูก็ได้ครับหรือว่าจะซื้ออย่างที่ผมบอกว่าซื้องานปั้นเล็กๆนะเดี๋ยวนี้มีขายเยอะแยะ งานปั้นเกี่ยวกับพวกกายวิภาคนะฮะเราซื้อมาไว้ตั้งดูว่าเขาทรงเขาเป็นยังไงนะแล้วเราก็ปั้นตาม สามารถที่จะดัดแปลงด้วยแต่ถ้าเป็นการ์ตูนอาจจะยาวขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย คนจริงก็อาจจะต้อง สมส่วน ไอ้การ์ตูนเบอร์เซิร์กกันครับผมก็ใช้อนุมานว่าใช้หุ่นประมาณนี้แหละ ใกล้เคียงกัน ทุกอย่างอยู่ที่ความเข้าใจนะครับอยู่ที่การ ปั้น เยอะๆนะตรงนี้สำคัญ ฝึกปั้นเยอะๆความเข้าใจในเรื่องของรูปทรงเชฟต่างๆอันนี้สำคัญนะเราจะรู้ว่า ตรงไหนเนี่ยมันควรจะ ออกมามากแค่ไหนแล้วตรงไหนมันควรจะ เราต้องเข้าใจ ในรูปทรงของกล้ามเนื้อด้วยนะของฟอร์มทั้งหมดของขาเนี่ย ว่า มัน ควรจะเป็นยังไงหน้าแข้ง ตรงนี้ ค่อยๆฝึกไปครับ แรกๆอาจจะ ยากทำไม่ได้แต่พอเริ่มทำไปเนี่ยมันจะ เริ่มเข้าใจนะ มันดูพวก ถ้าสนใจจริงๆนะฮะก็ต้องดูพวกกายวิภาคพวกอะไรพวกนี้ด้วย สังเกตด้วยนะครับว่าขาเนี่ยมันเป็นทรงยังไงนะ อยู่แล้ว เวลาเราจัดท่าจัดทางดีแล้วเนี่ยเราก็เอาดินน้ำมันเนี่ย มาประสานกันมันก็จะไม่ขยับแล้ว ปล่อยมันไปก่อน นะ เนี่ยนะจะปรับประมาณนี้ เนาะเนี่ยเป็นประมาณนี้ ก็ประมาณนี้เนาะ เป็นโครงสร้างแบบคร่าวๆนะฮะให้เราได้ ดูว่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะย้ายนะฮะย้าย ไปฐานแท่นใหม่นะให้มันกว้างเพราะเราต้องทำท่าทาง เหมือน กำลังต่อสู้นะฮะมันก็จะต้องใช้พื้นที่กว้าง ขาเขอก็ต้องแยกหมดเลยนะ อันนี้เรา ต้องการแค่ได้ให้รู้ว่าสัดส่วนเอาประมาณนี้นะ ขอจบ EP ที่ 5 เค็นชิโร่หมัดเทพเจ้าดาวเหนือตอนที่ 1 แค่นี้ก่อน เพื่อนๆที่ดูแล้วชอบใจฝากกดติดตามถูกใจให้กับเจี๊ยบในช่างปั้นงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ